สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง เมื่อฉันมีแฟนเป็นมนุษย์ต่างดาวอายุ 400 ปีใน EP.13 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยค่ะ พระเอกบอกว่าครั้งแรกที่เขามาที่นี่เขาอยากใช้พลังที่มีช่วยเหลือคนอื่น แต่การช่วยเหลือคนอื่นเขาต้องเปิดเผยความจริงว่า ตัวเขาต่างจากคนสมัยโชซอน สมัยตอนที่เขาอยู่โชซอน เขาใช้พลังยกก้อนหินช่วยชายคนหนึ่งแต่ชายคนนั้นกลับไปตามทหารมาจับเขาเพราะคิดว่าเขาร่ายมนต์ดำแม้กระทั่งเพื่อนที่เขาสนิทที่สุดเป็นเพื่อนกันมา 40 ปีพอเขาบอกความจริงและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีพลัง เพื่อนคนนั้นก็ตกใจและกลัวเขา และวันนี้ที่เขาบอกและทำให้นางเอกเห็นก็เพราะอยากให้เธอจากไป ถ้าเธอรู้ความจริง เธอจะรู้สึกหวาดกลัว ย้อนกลับมาเมื่อนางเอกรู้ความจริง เธอตกใจถามพระเอกว่าเมื่อกี้มันอะไรนายทำได้ยังไง พระเอกถามยังไม่เข้าใจอีกหรอ ถ้าฉันต้องการทำร้ายเธอตอนนี้ฉันก็ทำได้ ฉะนั้นหนีไปซะตอนที่ยังมีโอกาส พระเอกตะโกนใส่นางเอกไปสิ เธอร้องไห้จับมือพระเอกแล้วบอกว่าขอจับมือแป๊บหนึ่งนะ เพราะตอนนี้ขาฉันสั่นไปหมด สมมติว่านายพูดจริงอยากทำร้ายฉันเมื่อไหร่ก็ได้ งั้นบอกหน่อย นายช่วยฉันตั้งหลายครั้งทำทุกอย่างที่ฉันขออยู่เคียงข้างฉัน นายจะปกป้องฉันทำไม พระเอกบอกว่าก็เพราะเธอหน้าตาเหมือนเด็กคนนั้นไง แต่นางเอกก็ยังคิดว่ามันไร้สาระ แต่เหตุการณ์ต่างๆที่เธอเจอมามันก็แปลกจริงๆ เธอเดินออกมาก็ไม่ยอมเรียกแท็กซี่ ท้องก็ร้องหิวข้าวก็หิวเธอบ่นว่าพูดจาไร้สาระเลี้ยงข้าวกันหน่อยก็ยังดี เธอโมโหถอดตุ้มหูแล้วพูดว่านึกว่าจะไปเดทกัน แต่เดินสักพักรองเท้าก็ตกร่องทำให้นางเอกหงุดหงิดและมองดูดาวและตะโกนว่าถ้านายเป็นมนุษย์ต่างดาวฉันก็เป็นแวมไพร์แล้วฉันไม่แก่ขึ้นเลยตั้งแต่อายุ 20 ความงามของฉันไม่สารกันบูดนายจะมารู้อะไรไอ้ยมทูตโง่เง่าจะสัตว์ประหลาดเอ้ยโดยที่เธอไม่รู้ว่าพระเอกกำลังมองดูอยู่ ส่วนพี่พระรองรู้แล้วว่านางเอกเป็นคนบอกเรื่องนี้กับอัยการยูปัญหาเลยเกิดขึ้น เขาเห็นภาพหลอนคิดว่าตัวเองคุยกับฮันยูราอยู่ พระเอกบอกกับทนายจางว่าเขาบอกความจริงและทำทุกอย่างเพื่อต้องการที่จะไล่เธอ แต่เธอกลับไม่หนีแค่ตกใจ ทนายจางบอกให้พระเอกลบความทรงจำของเธอเหมือนในหนังเวลามนุษย์ต่างดาวกดปุ่ม ทุกคนก็จะโดนลบความจำพระเอกบอกว่านั่นมันในหนังผมทำไม่ได้ นางเอกให้เพื่อนรับปากว่าจะไม่บอกใคร หากเธอเล่าเรื่องที่พระเอกบอกว่าเขาเป็นใคร เขาบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่เพื่อนบอกว่ามันเป็นข้ออ้างของพวกผู้ชายที่ไม่อยากปฏิเสธ ฉันเจอมาแล้วหลายครั้ง บางคนบอกว่าต้องเข้ากรมบ้างไปต่างประเทศบ้าง โดนผีสิงแกล้งเป็นบ้า แต่ไม่นานชายพวกนั้นก็กลับไปแต่งงาน มนุษย์ต่างดาวอะไรกันมันไม่มีมันเป็นเรื่องโกหก นางเอกลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันอยู่เฉยไม่ได้ละ ฉันต้องไปยืนยันให้แน่ใจ แล้วนางเอกก็เดินขึ้นไปยืนตรงหน้าผาแล้วตะโกนเรียก โทมินจุนช่วยฉันด้วยมาช่วยฉันที ผู้คนต่างพากันมองเธอว่าเธอสติไม่ดี แต่นางเอกก็ไม่สนใจตะโกนต่อโทมินจุนฉันอยู่บนเขาตอนนี้ฉันตกอยู่ในอันตรายจริงๆนะช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเมื่อพระเอกไม่มาเธอก็พูดว่าว่าแล้วเชียวมนุษย์ต่างดาวบ้าบออะไรกันซูเปอร์แมนงั้นหรอขณะที่พระเอกกำลังสอนนักศึกษาอยู่นางเอกก็เดินเข้ามานั่งเรียนด้วยพอทุกคนออกไปนางเอกก็รีบเดินมาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่าออกไปสิถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ต้องผ่านฉันไปให้ได้สิหายตัวไปโผล่อีกที่นึงไม่เป็นหรอขณะที่เดินมาข้างนอกนางเอกก็บอกให้พระเอกบินสิบินไม่ได้หรอหรือต้องมีชุดเหมือนซูเปอร์แมนพระเอกบอกอย่ามาล้อเล่นพระเอกรำคาญจะเดินหนีนางเอกบอกว่าอย่าชนะอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกไม่งั้นฉันจะแหกปากบอกว่านายเป็นมนุษย์ต่างดาวถ้าฉันตะโกนอีกชั่วโมงเดียวข่าวลือแพร่ตามโซเชียลจนรู้กันทั่วถ้าทิ้งฉันฉันไม่จบแค่แหกปากร้องแน่ฉันจะไปแจ้งความบอกกับตำรวจจะส่งจดหมายไปทำเนียบประธานาธิบดีจะบอกนาซาที่อเมริกาด้วยเตรียมใจไว้เลยพระเอกถามว่าต้องการอะไรไปกินข้าวกับฉันสิขณะที่นั่งกินข้าวกันนางเอกก็พยายามยั่วพระเอกอีกจับแก้มเขาถามว่านายลอกคราบด้วยหรือเปล่าข้างในมีสัตว์เลื้อยคลานไหมเลือดเป็นสีน้ำเงินด้วยไหมพระเอกโมโหบอกว่าฉันไม่ลอกคราบไม่ได้เป็นสัตว์เลื้อยคลานเลือดฉันเป็นสีแดงมนุษย์บนดวงดาวฉันน่ะหน้าตาดีกว่าพวกเธอเยอะนางเอกชวนพระเอกดื่มเหล้าแต่เขาปฏิเสธนางเอกถามว่าถ้าตัดผู้หญิงคนที่หน้าเหมือนฉันออกไปนายเคยรู้สึกชอบฉันจริงๆบ้างไหมไม่เคยใจเต้นแรงเพราะเป็นห่วงเป็นใยฉันจริงๆสักครั้งเลยหรอนายไม่เคยจินตนาการถึงอนาคตร่วมกับฉันสักครั้งเลยหรอช่วยตอบฉันชัดๆสักทีแม้ในใจพระเอกจะคิดทุกอย่างที่เธอพูดไว้แต่เขาก็บอกว่าไม่เคยสำหรับเธอเรื่องนี้มันสำคัญกว่าเรื่องที่ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่มา400ปีอีกหรอเธอตอบว่าใช่สำคัญกว่า100เท่า 1,000 เท่าแต่ถ้านายเห็นฉันเป็นแค่ตัวแทนคนอื่นนายก็แย่ยิ่งกว่าฉันยอมแพ้แล้วพระเอกบอกว่าเธอตัดสินใจถูกแล้วขอโทษที่มารบกวนต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีกถ้าเจอกันแถวบ้านก็ไม่ต้องทักจากนั้นนางเอกก็ไม่คุยกับพระเอกจนถึงห้องแต่พออยู่ในห้องคนเดียวอาการอกหักก็กำเริบเธอโกรธเขาจนหัวใจแทบระเบิดเธอเตะหมอนขว้างสิ่งของหรือข้าวของออกมาต่อว่าเขาบางครั้งจู่ๆน้ำตาก็ไหลสติก็หลุดพระเอกก็ทานข้าวไม่ลงเหมือนกันทนายจางโทรมาบอกว่ามีคนสนใจซื้อบ้านของเขาแล้วก็ให้ราคาดีด้วยตอนนี้เขาอยู่แถวนั้นกำลังจะแวะเข้าไปพอพระเอกเปิดประตูก็เจอกับพระรองเขาบอกว่าเมื่อพระเอกเห็นว่าพระรองจะมาซื้อบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ขายและบอกให้คืนเงินมัดจำให้พระรองเป็น2เท่าพระรองถามว่าทำไมถึงไม่ขายพระเอกบอกว่าฉันไม่อยากขายให้นายพระรองจึงบอกว่าไม่ว่าเขาจะขายให้ใครพระรองจะย้ายมาอยู่ที่นี่ให้ได้พระเอกได้ยินพระรองบอกนางเอกว่าเขาจะมาซื้อห้องข้างๆนางเอกบอกว่าซื้อก็ดีฉันจะได้เจอหน้านายบ่อยๆทำให้เขาเกิดอาการหึงและใช้พลังบีบแก้วจนแตกนางเอกบอกพระรองว่ามีคนเสนอให้เธอไปเล่นหนังแต่ไม่ใช่บทนางเอกแล้วก็เล่าว่ามีตำรวจมาหาเธอด้วยเขาถามว่าฮันยูรามีแฟนไหมเธอรู้ความจริงว่าตอนนั้นพี่ยูราคบกับพี่ชายของนายอยู่เลยบอกความจริงกับตำรวจไป นักสืบกับอัยการยูพยายามสืบตามกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่างๆ พี่พระรองแอบดูอยู่ก็ไม่พอใจ เขาส่งข้อความมาหาพระเอกบอกว่าให้ทำตามสัญญาภายใน 3 วัน พระรองกลับมาที่บ้านเจอคนขับรถของพี่ชายเลยแกล้งบอกว่าเขาลืมของไว้ในรถของพี่ขอไปหาดูหน่อยนะครับ คนขับรถก็ส่งกุญแจให้ พระรองเปิดไปที่จุดหมายล่าสุดที่เขาไป ก็คือโรงพยาบาลจิตเวชส่วนนางเอกก็มางานแสดงที่พิพิธภัณฑ์ที่มหาวิทยาลัย เธอถามถึงปิ่นปักผมอันนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ย้ายไปเก็บไว้ที่อื่นแล้ว นางเอกเห็นรูปของกลุ่มคนที่สร้างมหาวิทยาลัยที่ถ่ายไว้เมื่อ 100 ปีก่อน ซึ่งก็มีพระเอกรวมอยู่ด้วย นางเอกเริ่มคิดถึงสิ่งที่พระเอกบอก นักศึกษาจะเข้าไปถ่ายรูปแต่นางเอกก็แกล้งเอาตัวไปบังไว้ นางเอกถามเจ้าหน้าที่ว่าจะขอซื้อภาพถ่ายนี้ได้ไหม เขาบอกว่าเขาไม่ขาย นางเอกอยู่หน้าห้อง เธอกำลังคิดว่าจะบอกเรื่องรูปภาพพระเอกดีไหม พระเอกเลยไปเปิดประตู นางเอกเลยรีบเข้าห้องไปและเขียนโน้ตแปะไว้หน้าห้อง บอกให้เขาไปที่พิพิธภัณฑ์ พระเอกมายืนดูรูปภาพ ไม่นานรูปภาพนั้นก็หายไป นักสืบกับอัยการยูไปเจอรูปของพี่พระรองกับฮันยูราอยู่ด้วยกัน แต่เจอบางอย่างที่ยืนยันได้ว่าสองคนนั้นผ่านด่านเก็บเงินในระยะเวลาใกล้เคียงกันประมาณ1ชั่วโมง แถวบ้านพักตากอากาศของพี่ชายพระรองก็อยู่แถวนั้น ถ้าเราเริ่มสืบจากตรงนี้อาจจะเจออะไรก็ได้ แม่นางเอกเอาหนังสือสัญญามาให้พี่พระรอง พี่พระรองบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการหารถไปให้นางเอก แต่แม่นางเอกบอกว่าอย่าพึ่ง เพราะถ้านางเอกรู้ว่าเธอแอบเซ็นสัญญานางเอกคงต้องเดือดแน่ๆ พี่พระรองบอกว่าแบบนั้นก็ได้ แต่เขาต้องรู้ตารางงานของเธอด้วย แม่นางเอกก็ตอบตกลง นางเอกเตรียมตัวอ่านบทละคร และบอกกับน้องชายว่าหนังที่ได้เล่นมีบทบูด้วยเดี๋ยวฉันจะใช้โอกาสนี้อวดบทบูที่แท้จริงให้เห็น ที่กองถ่ายผู้กำกับบอกให้ทุกคนช่วยกันเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยโดยเฉพาะสลิง ถ้าหากผิดพลาดมันอาจจะขาดได้ และพนักงานพาร์ทไทม์คนนั้นก็คือลูกน้องของพี่พระรอง เมื่อนางเอกมาถึงกองถ่ายก็รู้ว่านางเอกของเรื่องคือเซมี่ผู้กำกับบอกว่าเซมี่เป็นคนแนะนำให้เธอมาเล่นหนังเรื่องนี้ ผู้กำกับถามว่าเล่นแบบไม่ใช้นักแสดงแทนไหวจริงๆหรอ นางเอกหันไปมองเซมี่แล้วบอกไหวสิคะถ้าฉันอยากข่มนางเอกให้ดับ ผู้กำกับทำหน้างง ส่วนอัยการยูก็บอกพระเอกว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้จะถูกบันทึกนะครับ ยินยอมหรือเปล่า พระเอกบอกว่ายินยอม จากนั้นก็เริ่มสารภาพ ด้านนางเอกก็เริ่มแสดง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรรอติดตามใน EP 14 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ